สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตครับท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาที่ a.yor8 กันได้ครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์ ช่วงจังหวะของ เดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งดีทั้งเสียด้วยนะถ้าดีๆเนี่ยเขาเรียกว่าปัญหาความวุ่นวายที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของคนในครอบครัวบางทีญาติๆอย่างเงี้ยนะมันก็จะเบาลงน้อยลงไปนะบางทีมันมีเรื่องมาให้คิดให้เราตกใจนะให้เราเข้าไปดูแลเงี้ยนะอย่างเช่นว่า คนอายุเยอะหน่อยเนี่ยนะสามีป่วยใช่ไหมก็ต้องเข้าไปดูแล ได้รับข่าว ญาติๆนะครับ ป่วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเข้าไปดูแลรวมถึงว่าได้รับข่าวของ คนรู้จักนะญาติๆนะครับพ่อแม่บุพการีต่างๆถ้าใครยังมีอยู่นะ ได้รับเคราะห์ได้รับอุบัติเหตุอะไรเงี้ยบ้างเงี้ยนะครับเราก็ต้องเข้าไปดูแลถูกไหมเพราะฉะนั้นชะตาชีวิตมันจะเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับนะสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับบางที คู่ครองคนรักเจ็บป่วยนะพาไปโรงพยาบาลด้วยกันนี่เห็นไหมนี่พอไปโรงพยาบาลด้วยกันปุ๊บ เรารู้แล้วนะว่าโอเคไปเกี่ยวข้องแล้วทำไงดีล่ะนะถ้าเขามีแบบตู้สร้างโรงพยาบาลนะซื้อเครื่องมือแพทย์แล้วก็ร่วมทำบุญกับเขาไปได้นะทั้งกรกฎาและสิงหาคมนี่เลยนะจะได้ช่วยนะครับทำให้เมื่อเคราะห์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นนะมันเบาลงด้วยไงนะรวมถึงว่าเงินเนี่ยนะมาดูการเงินเนี่ยนะกรกฎาแล้วก็สิงหาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายออกไปเยอะนิดนึงนะพอเงินมันจะมีรายจ่ายออกไปใช่ไหมเราก็ตามไปไงเราก็ไปจ่ายเลยไงใช่ไหมก็ไปจ่ายทำบุญนะให้กับสาธารณะทำบุญให้กับโรงพยาบาลอะไรแบบนี้นะครับการเงินต่างๆที่มันจ่ายออกไปมันก็จะเป็นการแบบแก้เคล็ดในแง่ที่ดีด้วยนะรวมถึงว่าเป็นการหนุนนะดวงชะตานะทำให้ว่าเงินที่มันจะต้องเสียออกไปในแง่ลบเนี่ยนะมันกลับกลายเป็นไปในแง่บวกคือทำเพื่อสาธารณะเนี่ยทำเพื่อบุญกุศลที่จะย้อนกลับมาส่งถึงดวงชะตาของชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านนะครับเพราะว่ากรกฎาแล้วก็เดือนสิงหาเนี่ยนะค่อนข้างที่จะเงินเสียหาย มีรายจ่ายแต่ถามว่ามากไหมมันไม่ได้มากมายอะไรขนาดที่จะต้องกังวลใจนะตกใจอะไรขนาดนั้นนะมันไม่ใช่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่มันมีรายจ่ายทั้ง2เดือนนี้เลยไงนะครับโดยเฉพาะเรื่อยๆยาวไปจนจบเดือนสิงหาคมนะครับ การเงินการทองอะไรต่างๆก็ยังไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราเติมบุญอย่างที่บอกไปไงเดี๋ยวพอกันยาใช่ไหมกันยาตุลาอย่างเงี้ยนะเงินเงินทองทองโอกาสดีๆมันก็ย้อนกลับมาให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านนั่นเองนะครับนี่ดวงชะตาในลักษณะแบบนี้นะพระเสาร์ยังคงเล็งลักอยู่ตลอดทั้งปีนะซึ่งพระเสาร์เนี่ยนะครับในช่วงจังหวะของเดือนสิงหาคมเนี่ยนะมันก็จะมีเหตุนิดหนึ่งนะทำมาเกิดโทษทุกข์นะให้กับเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นอกจากจะ พานะคู่ครองคนรักพาญาติพี่น้องต่างๆที่รู้จักพาบุพการีนะถ้าเขาเจ็บปวดไปหาแพทย์ไปพบแพทย์แล้วนะครับตัวเองเนี่ยนะก็ยังถือว่าได้รับความทุกข์นะในช่วงจังหวะนี้ด้วยนะเพราะบางทีนะมีคู่ครองคนรักอยู่ด้วยกันมาคุยกันมาเจรจากันอยู่ดีๆก็ทะเลาะกันเกิดขึ้นได้นะต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งที่มันจะเกิดขึ้นนะกับตัวเรากับคู่ครองคนรักนะในช่วงจังหวะของกรกฎาคมแล้วก็สิงหาคมนะเดี๋ยวบางทีมีเกณฑ์แบบพองอนกันไปนะเราห่างกันไปสักช่วงจังหวะหนึ่งได้นะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะเพราะมองว่าเปรียบเสมือนลิ้นกับฟันนะครับเดี๋ยวก็กลับมาง้องอนมาคืนดีกันได้ไงนะเพราะฉะนั้นเรื่องความรักนะอาจจะมีทุกข์นิดหนึ่งนะในช่วงจังหวะนี้นี่พอมามีในเรื่องแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานนะเวลาทำงานร่วมกับคนนั้นคนนี้นะร่วมกับ คนรอบตัวร่วมกับแผนกข้างๆนะมันจะมีในคำว่า ต่างคนต่างเอาตัวรอดนะครับต่างคนต่างเอาตัวรอดเพราะฉะนั้นพอทุกคนต่างคนต่างเอาตัวรอดสิงห์เองเนี่ยนะเราก็ต้องแบบ ดูแลตัวเองมากหน่อยนะทำงานตามหน้าที่ของตัวเราไปนะครับไม่ต้องไปแบบว่าไปใจดีมากเกินไปนะเพราะต่างคนต่างเอาตัวรอดไง ไม่ใช่ว่าแค่คนรอบข้างเอาตัวรอดอย่างเดียวนะ ในกรณีดาวในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองด้วยเช่นผลงานมันไม่ได้เข้าฝักเข้าฟอร์มนะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะอย่างที่ใจเราคาดหวังอย่างที่องค์กรเราคาดหวังนะเพราะเราต้องใจเย็นๆนิดนึงนะใจเย็นๆนิดนึงนะเพราะดาว2ช่วงจังหวะ2เดือนนี้นะครับมีเกณฑ์ไงว่าบางคนผิดหวังในหน้าที่การงานของตัวเองนะ บางคนหัวหน้าของตัวเราเนี่ยนะครับแอบผิดหวังแล้วนิดนึงนะถ้าเกิดดุด่าว่ากล่าวกันมาเนี่ยนะเราก็ต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งนะอย่าเพิ่งงอนจนแบบไปเซ็นออกอยากจะออกอะไรเงี้ยนะครับเพราะมองว่าในสภาพนะสภาพหลายๆอย่างเนี่ยนะครับสิงห์เองนะครับต้องแบบยึดฐานที่มั่นนะยึดสิ่งที่ทำเอาไว้ให้ดีๆก่อนนะอย่าเพิ่งนะใจร้อนนะ2เดือนนี้นะอย่าเพิ่งใจร้อนไปที่อื่นที่ใดก็ตามนะเราก็ต้องยึดที่มั่นไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าใครว่าหาช่องทางนะสมัครงานใหม่หาช่องทางในการทำงานใหม่ได้นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีไปมีการโชคดีไปนะแต่งานที่ได้แอบแบบว่าไกลนิดนึงนะหรือว่าหมายถึงว่าเราเนี่ยนะแอบสมัครงานเอาไว้หลายๆที่อย่างเงี้ยนะถ้าในเรื่องของการแอบสมัครงานเอาไว้หลายๆที่เนี่ยนะก็ถือว่า2เดือนนะกรกฎาคมสิงหาเนี่ยจะทำสำเร็จนะครับมีโอกาสเดินทางไกลมีโอกาสเดินทางไปสัมภาษณ์งานไปคุยงานไปเจรจางานแล้วเนี่ยนะครับ ถือว่าได้รับเรื่องดีๆนะถือว่าได้รับโอกาสดีๆเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าว่าแบบฉันจะออกแล้วประกาศให้ทุกคนรู้แล้วออกเลยนะแล้วไปสมัครงานเลยนะโอกาสที่จะได้เนี่ยมันจะลดน้อยลงนะมันเป็นในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นสิงห์เองก็จะต้อง ระมัดระวังอารมณ์นะครับของตัวเองด้วยนะในช่วงจังหวะนี้ไงมันถึงได้มีดาวปัตตนิเนี่ยมาเป็นปัตตนิแบบหุ้นส่วนใช่ไหมคนรอบข้างคนรอบตัวนะหนีหายหนีห่างไงเพราะดาวแบบนี้ออกมาคือต่างคนต่างเอาตัวรอดไงอย่างที่บอกเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็ลืมรักตัวเองให้มากๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ2เดือนนี้นั่นเองนะที่ดาวในลักษณะแบบนี้นะครับมีโอกาสนะบางคนการงานมั่นคงดีอยู่แล้วเนี่ยนะทำกิจการการงานดีนะการงานมั่นคงดีอยู่แล้วแต่คนที่จะรอดได้นะในช่วงจังหวะดาวลักษณะแบบนี้ทั้งปี667เลยเนี่ยนะเขาเรียกต้องเป็นคนที่ทำบุญทำกุศลนะเพราะอะไรไปดูในภพการงานเราสินะมีอะไรเข้ามาล่ะมีมฤตยูโคจรลอยเด่นเป็นสง่าราศีให้กับเรือนชะตาเนี่ยนะมฤตยูเนี่ยจะเป็นตัว ทำลายงานให้ว่างงานถูกไหม ทีนี้พอมฤตยูเป็นตัวทำลายงานให้ว่างงาน เรามีพระรหัส โคจรนะพระรหัสโคจรเข้ามาในเรือนชะตานะพระรหัสมาจากอะไรเอาดูก่อนปุตตะนะปุตตะมาจากมรณะปุตตะมรณะนะก็หมายถึงว่าอะไรมี การที่ใครที่นะเติมบุญเติมกุศลใหม่ๆเอาง่ายๆก่อนนะเติมบุญเติมกุศลใหม่ๆนะ ทำบุญอยู่เรื่อยๆนะครับงานต่างๆมันก็จะมั่นคงถูกไหมงานต่างๆก็จะมั่นคงมันก็จะไปได้พุตตามรณะถ้าเป็น เขาเรียกว่าธุรกิจส่วนตัวลูกค้าเก่าๆลูกค้าเก่าๆมาทำใหม่เอาโปรเจกต์ใหม่ๆกลับมาให้หรือรวมถึงว่าลูกค้าที่เราเคยไปเจรจาติดต่อเอาไว้แล้วสมมติทำงานเป็นเซลล์นะเดินทางติดต่อเอาไว้แล้วเขาไม่สนเขาไม่ชอบเขาไม่รับนะแต่พอช่วงจังหวะแบบนี้เนี่ยเขาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งไงนะคนเก่าๆที่เคยติดต่อกลับไปเอาไว้แล้วเนี่ยนะก็ติดต่อมาทำธุรกิจร่วมกันอย่างนี้ไงนะมารับของจากร้านเรามาซื้อสินค้าร้านเราเพิ่มเติมอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้น ดาวลักษณะแบบนี้นะชาวสิงห์เองนะครับใครที่เคยคุยกับลูกค้าคนไหนแล้วไม่ได้นะกลับไปคุยอีกครั้งนะครับมีโอกาสดีๆที่จะกลับมาได้ด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นดาวแบบนี้มีทั้งทำลายมีทั้งดาวมาช่วยนะเราก็ต้องทำบุญเติมกุศลอยู่เรื่อยๆแล้วกันนะครับเขาเรียกว่าคนดีจะพ้นภัยนั่นเองนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะการงานในช่วงจังหวะ2เดือนนี้เนี่ยนะก็เรียกได้ว่า ดีขึ้นช่วงไหนมากกว่ากันนะสิงหาสินะเพราะว่ากรกฎาเนี่ยยังคงเหมือนแบบว่าต้องพึ่งนายใช่ไหมนายเอายังไงนายว่ากล่าวนะคนมาว่าจ้างเรานะแอบว่ากล่าวเราได้เพราะผลงานมันยังไม่โชว์เด่นไง2เดือนนะแต่พอเข้าสู่สิงหาคมหลายๆอย่างที่เราทำแล้วเรารู้สึกแบบติดขัดอ่ะนะครับความจริงมันเริ่มเข้ามาตั้งแต่กรกฎาแล้วปลายปลายกรกฎาหน่อยนะอะไรหลายๆอย่างที่เราเริ่มติดขัดมันจะโฟล์ขึ้นนะมันจะดีขึ้นมันจะเคลื่อนไหวมากขึ้นนะทำให้การงานเราเดินต่อไปข้างหน้าได้นะครับเพราะฉะนั้นความอดทนต่างๆนะกรกฎาสิงหานี่มันต้องมีไงแล้วเดี๋ยวพอดาวมันกลับมายืนดีใช่ไหม เราก็กลับมาเด่นขึ้นดีขึ้นนะครับทั้งการงานแล้วก็การเงินเลยนะซึ่งจะเห็นเริ่มดีเนี่ยนะตั้งแต่กลางๆเดือนสิงหาเป็นต้นไปนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ดังนั้น มันจะมีช่วงจังหวะ เป็นห่วงนิดเดียวนะไม่ได้ยาวนานตลอดทั้งเดือนนะครับเพราะนั้นกรกฎาคมเพราะนั้นสิงหาคมเนี่ยนะครับถือว่าหลายๆอย่างพลิกฟื้นกลับมาขึ้นอย่าลืมเติมบุญเติมกุศลดังที่กล่าวเอาไว้นะแล้วเรื่องดีๆก็จะย้อนกลับเข้ามาถึงตัวถึงดวงชะตานั่นเองนะครับนี่แต่ว่าปัญหาเนี่ยนะบางทีทำงานไปแล้วเนี่ย ปัญหามันจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะทั้ง2เดือนเลยอ่ะนะเรื่องที่เคยจบไปแล้วเดี๋ยวก็มีปัญหากลับเข้ามาได้นะอยู่ดีทำงานนะลูกค้าแอบ ดื้อนิดนึงนะแอบมาดื้อนิดนึงไม่ต้องกังวลใจนะครับคนที่ทำบุญทำกุศลนะดาวเข้ามาช่วยเหลือตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมนะ ปัญหาที่มันอยู่ดีๆมันเดี๋ยวมันก็จบนะอยู่ดีมันก็จบเลยอย่างนี้นะครับได้งานใหม่ได้โปรเจกต์ใหม่เข้ามาสำหรับคนที่ทำงานธุรกิจแบบออฟฟิศทำงานออฟฟิศนะครับธุรกิจส่วนตัวก็จะมีเกณฑ์ได้รับลูกค้าใหม่นะครับหลายอย่างมันก็จะเข้าสู่คำว่าง่ายแล้วนะทีนี้มันเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆแหละนะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีมีช่องทางที่ดีมีโอกาสที่ดีประสบความร่ำรวยตลอดทั้งปี 2567 นี้ครับ